เรื่องสั้น บทเรียนของหัวใจ ที่โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งในชานเมืองครู มาริสาวัย สี่สิบห้า ปีเป็นครูสอนภาษาไทย ที่ได้รับการยกย่องจากเพื่อนร่วมงานและนักเรียนในเรื่องความใจดี และความสามารถในการสอนเธอเป็นคนเรียบง่ายชีวิตของเธอ เหมือนจะสมบูรณ์แบบในสายตาคนอื่น แต่ความจริงแล้วชีวิตครอบครัวของมาริสาไม่ได้ราบรื่นเมื่อสองปีก่อนเธอ กับสามีเลิกรากันหลังจากแต่งงานมาเกือบ ยี่สิบ ปีการหย่าครั้งนั้น ไม่ใช่เพราะความผิดพลาดของใครคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นเพราะความสัมพันธ์ที่ค่อยๆจืดจางลง ตั้งแต่วันนั้นมาริสาใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยว เธอโฟกัสไปที่งานสอนหนังสือ และดูแลลูกสาววัยมหาวิทยาลัยความรักไม่เคยอยู่ในความคิดของเธออีกเลย ในเช้าวันหนึ่งขณะที่มาริสากำลังตรวจข้อสอบอยู่ในห้องพักครูเธอสังเกตเห็น ธนาชายหนุ่มวัย สิบแปด ปี ที่มักจะมาอาสาช่วยงานในโรงเรียนธนาเป็นเด็กที่สดใสร่าเริงมีรอยยิ้มที่เป็นมิตร และเป็นที่รักของทุกคน ครูมาริสาครับมีอะไรให้ผมช่วยไหม ธนาเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงสดใสขณะที่เดินเข้ามาหาเธอ มาริสาเงยหน้าขึ้นจากกองกระดาษเธอยิ้มเล็กๆ ช่วยเอาเอกสารนี่ไปวางไว้ที่ห้องสมุดได้ไหมจ๊ะ ได้ครับครู ธนายิ้มกว้างก่อนจะหยิบเอกสารไป เธอมองตามเขาไปด้วยความรู้สึกอบอุ่นในใจเล็กๆแม้ว่าจะไม่รู้ว่าทำไม วันหนึ่งมาริสาถูกมอบหมายให้เป็นครูที่ปรึกษาสำหรับการจัดงานกิจกรรมวันภาษาไทยแห่งชาติเธอ ต้องทำงานร่วมกับนักเรียนกลุ่มหนึ่ง ซึ่งธนาเป็นหนึ่งในนั้น ระหว่างการเตรียมงานมาริสาเริ่มเห็นความตั้งใจ และความอ่อนโยนในตัวธนาแม้ว่า เขาจะเป็นเพียงเด็กหนุ่ม แต่ทัศนคติของเขากลับดูเป็นผู้ใหญ่มากกว่าอายุ ครูครับคุณครูชอบทบกลอนบทนี้ไหม ธนาเอ่ยถามขณะที่ยื่นกระดาษที่เขาเขียนบทกลอนขึ้นมาให้เธอดู มาริสาอ่านบทกลอนนั้น และอดยิ้มไม่ได้ธนาเขียนเก่งมากเลยจ้าภาษาไพเราะมาก ธนายิ้มกว้างถ้าอย่างนั้นผมจะเขียนอีกให้ครูอ่านนะครับ ในคืนหนึ่งหลังจากการซ้อมกิจกรรมเสร็จเรียบร้อยมาริสานั่งพักอยู่ที่สนามโรงเรียนธนาเดินเข้ามาพร้อมเครื่องดื่มเย็นๆที่ซื้อมาฝาก ครูเหนื่อยไหมครับ เขาถามด้วยความห่วงใย นิดหน่อยจ้ะแต่ครูก็สนุกนะ มาริสาตอบพลางรับเครื่องดื่มจากเขา ทั้งสองนั่งคุยกันใต้แสงจันทร์มาริสาเล่าเรื่องชีวิตของเธอ ให้ธนาฟังเรื่องการหย่าร้างความโดดเดี่ยว และความรู้สึกที่เธอเก็บไว้ในใจมานาน ผมไม่รู้ว่ามันเหมาะหรือเปล่าที่ผมจะพูดแบบนี้ แต่ผมอยากบอกครูว่า ครูไม่ควรต้องอยู่คนเดียวแบบนี้ มาริสานิ่งงันใจเธอเต้นแรงเมื่อได้ยินคำพูดนั้น ธนาเธอยังเด็กนะเรื่องแบบนี้มันซับซ้อนกว่าที่เธอคิด อายุไม่สำคัญหรอกครับครูสิ่งที่สำคัญคือความรู้สึก ธนาพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ในชั่วขณะนั้นมาริสารู้ว่าเธอกำลังยืนอยู่ในจุดที่ต้องเลือกระหว่างการก้าวถอยหลังหรือปล่อยให้หัวใจนำทาง หลังจากคืนนั้นความสัมพันธ์ของมาริสา และธนาเริ่มเปลี่ยนไปทั้งคู่ใช้เวลาพูดคุย และอยู่ด้วยกันมากขึ้นแต่พวกเขาต่างรู้ดีว่าความสัมพันธ์นี้ไม่อาจเปิดเผยได้ วันหนึ่งธนาเขียนจดหมายส่งให้มาริสาเป็นบทกลอนที่เขาเขียนด้วยความรู้สึกจริงใจ แม้ฟ้ากั้นฉันและเธอไว้ แต่หัวใจยังคงอยู่ใกล้เสมอ ความรักนี้แม้ต้องหลบซ่อนเธอ แต่หัวใจยังยืนเสมอเพื่อรักจริง มาริสาอ่านจบน้ำตาไหลอาบแก้มเธอรู้ว่าความรักครั้งนี้อาจไม่มีทางจบลงอย่างที่หวัง แต่เธอก็ไม่อาจปฏิเสธความรู้สึกที่มีต่อธนา ในวันสุดท้ายของกิจกรรมวันภาษาไทย ธนาเดินเข้ามาหามาริสา และยื่นพวงมาลัยดอกไม้ให้เธอ ขอบคุณนะครับครูที่ให้ผมได้รู้ว่าความรักที่แท้จริงเป็นยังไง มาริสายิ้มทั้งน้ำตาเธอกุมมือของเขาแน่น ขอบคุณนะธนาที่ทำให้ครูรู้ว่าชีวิตนี้ยังมีความหมาย ทั้งสองแยกจากกันด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความทรงจำแม้ว่าความรักของพวกเขาจะไม่อาจดำเนินต่อไป แต่สำหรับมาริสาความรักครั้งนี้ทำให้เธอรู้สึกเหมือนได้กลับมาเป็นตัวเองอีกครั้ง หลังจากกิจกรรมวันภาษาไทยสิ้นสุดลง และงานที่เคยเป็นข้ออ้างให้มาริสา และธนาใกล้ชิดกันก็จบลงความเงียบสงบยามค่ำคืนทำให้ทั้งสองคนรู้สึกว่านี่อาจเป็นโอกาสสุดท้ายที่จะพูดสิ่งที่อยู่ในใจ ที่สนามหลังโรงเรียนใต้ต้นไม้ใหญ่ ธนานั่งรออยู่ก่อนแล้ว เขาเตรียมพวงมาลัยดอกมะลิ ที่ถักด้วยมือไว้ในมือดวงตาของเขามองแสงดาวที่กระพริบพร่างพราย ไม่นานนักมาริสาเดินเข้ามาใบหน้าของเธอ เต็มไปด้วยความลังเล แต่ลึกลงไปในแววตานั้น มีความรู้สึกที่เธอพยายามเก็บซ่อนมานาน ครูธนาลุกขึ้นยืนยื่นพวงมาลัยให้เธอ ผมอยากให้ครูรู้ว่าสิ่งที่ผมรู้สึกทั้งหมดมันไม่ใช่แค่ความหลงไหล แต่เป็นความจริงใจที่ผมอยากมอบให้ มาริสานิ่งไปมือของเธอรับพวงมาลัยมาช้าๆน้ำตาเริ่มเอ่อคลอในดวงตา ธนาครูไม่รู้ว่าความรักของเราในตอนนี้ มันจะเหมาะสมแค่ไหนแต่สิ่งหนึ่งที่ครูรู้คือ เธอทำให้ครูมีชีวิตอีกครั้ง ธนามองเธอด้วยสายตาที่เปี่ยมไปด้วยความสุขเขาเอื้อมมือจับมือเธอเบาๆ ครูครับเราจะเริ่มต้นใหม่ด้วยกันได้ไหม ผมไม่สนว่าใครจะมองยังไง แต่ผมแค่อยากให้ครูมีความสุข และผมอยากเป็นคนที่ทำให้ครูยิ้มได้ทุกวัน มาริสายิ้มทั้งน้ำตาหัวใจของเธอที่เคยเย็นชา และเต็มไปด้วยความเหงาบัดนี้อบอุ่น และเต็มไปด้วยความหวัง ถ้าเธอแน่ใจ ครูก็จะให้โอกาสหัวใจตัวเองอีกครั้ง ธนายิ้มกว้างก่อนจะดึงเธอเข้ามาในอ้อมกอดแสงดาวบนท้องฟ้าส่องลงมาราวกับจะเป็นสักขีพยานให้กับความรักที่เกินกว่าข้อจำกัดของอายุและสถานะ หลังจากวันนั้นมาริสาและธนาเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ค่อยๆเปิดเผยทีละน้อยทั้งคู่เรียนรู้ ที่จะรับมือกับสายตาของคนรอบข้าง และพิสูจน์ให้เห็นว่าความรักแท้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุ หรือความเหมาะสมทางสังคม มาริสากลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งเธอเริ่มเรียนทำขนมเพื่อเปิดร้านเล็กๆซึ่งเป็นความฝันที่เธอเคยละทิ้งไปธนาคอยสนับสนุนเธอทุกก้าวทั้งสองใช้เวลาร่วมกันในการสร้างอนาคตที่เต็มไปด้วยความสุข ในคืนวันเปิดร้านขนมมาริสาและธนายืนมองร้านเล็กๆที่สว่างไสวด้วยแสงไฟอบอุ่นธนาเอื้อมมือมากุมมือเธอแน่น เห็นไหมครับครูเราทำได้แล้ว มาริสาหัวเราะเบาๆ ฉันไม่เคยคิดเลยว่าจะมีวันนี้วันที่ฉันรู้สึกเต็มเปี่ยมขนาดนี้ ต่อจากนี้ผมจะอยู่เคียงข้างครูทุกก้าวเราจะสร้างทุกอย่างด้วยกัน มาริสาหันมามองเขารอยยิ้มที่สดใสที่สุดในชีวิตเผยออกมาบนใบหน้าเธอ ขอบคุณนะธนาที่ทำให้ฉันกล้ารักอีกครั้ง ทั้งสองยืนกอดกันใต้แสงไฟหน้าร้านเล็กๆเสียงหัวเราะ และความอบอุ่นที่หลอมรวมกันในคืนนั้นคือสัญญาณของการเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่เต็มไปด้วยความสมหวังและความสุข จบแล้วจ้า สวัสดี